ฝรั่งตาค้างกันเลยทีเดียวครับสาวไทยเราโกยกระแสสูงพรพรรณโหดสุดๆทำเอาเมกาช็อกสถิติยืนท็อป1เกมแรกเป็นผู้นำในลีกของสหรัฐอเมริกาครับทำเอาแฟนๆเนี่ยออกมาปลื้มและก็ถูกใจให้เล่นต่อยาวๆโดยหลังจบเกมครับก็ปรากฏว่าสถิติที่เราลุ้นกันเนี่ยกลายเป็นว่าพรพรรณเป็นตัวเซตอันดับหนึ่งของโปรวอลเลย์บอลเลยนะครับในลีกของสหรัฐอเมริกาคือเซตไปทั้งหมดเนี่ย34 ครั้งลงเล่นไป3เซตมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 11.33% ซึ่งเป็นอันดับ1นะครับเท่ากันกับลีดายองจากซานเนโกโมโจที่ลงเล่นครบทั้ง3เซตเช่นเดียวกันแล้วก็เซตไป34 ครั้งมีเปอร์เซ็นต์เนี่ย 11.33 เหมือนกันเลยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าลีดายองเองครับก็มีฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดาแต่จุดเปลี่ยนสำคัญก็น่าจะเป็นเรื่องของเซนส์บอลที่พรพรรณนั้นมีเซนส์บอลที่ยอดเยี่ยมนะครับทำไปได้ถึง2คะแนนในเกมนี้ซึ่งลีดายองถึงแม้ว่าจะเซตเยอะก็ตามครับแต่สถิติการโจมตีสถิติอะไรต่างๆนานาติดลบเกือบหมดเลยแตกต่างจากพรพรรณครับที่เกมนี้มีเปอร์เซ็นต์การโจมตี2ครั้งก็ทำได้2คะแนน 100% เต็มและก็ประสิทธิภาพในการโจมตีมีโอกาส2ครั้งเนี่ยก็ทำได้2คะแนนอีกก็ 100% เช่นเดียวกันซึ่งแค่นั้นยังไม่พอครับยังมีสถิติการแอสซิสต์ตลอดทั้ง3เซตเนี่ย34ครั้งค่าเฉลี่ยก็คือ 11.33 ครั้งต่อวินาทีนี่เป็นของพรพรรณนะครับแล้วก็ทำคะแนนในเกมนี้เนี่ยทำไปได้2คะแนนจากจังหวะการเล่นบอล2ที่ยอดเยี่ยมการเล่นบอล2ของบอลวันเนี่ยทำเอาผู้บรรยายของสหรัฐอเมริกาครับร้องว้าวกันเลยนะมาอีกแล้วคนไทยมาอีกแล้วเล่นแบบนี้นุศราเนี่ยปีที่แล้วก็เล่นไปแบบนี้แหละครับผู้บรรยายก็ว้าวและก็ชื่นชมมากๆแต่คราวนี้เป็นพรพรรณครับที่โชว์ของตั้งแต่เกมแรกเลยซึ่งก็ทำให้ขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งของลีกในตำแหน่งของตัวเซตส่วนผู้เล่นคนอื่นครับที่ทำแต้มได้เยอะๆนะก็เป็นแอนโดล่านะครับของโอร์แลนโดไวคิดี้ที่ทำไป14คะแนนนะครับคนถัดมาของโอร์แลนโดก็เป็นคาวนี่นะครับที่ทำไป10คะแนนแล้วก็มีบราวน์นะครับทำไป9คะแนนและยังมีอาเบอร์ครอมบีเกมนี้ทำไป8คะแนนโดยทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นพรพรรณเนี่ยแหละครับที่เซตให้ต้องยอมรับจริงๆว่าพรพรรณเนี่ยเป็นระดับโลกของจริงนะครับลงเล่นเกมแรกกับสหรัฐอเมริกาแล้วเพื่อนร่วมทีมเนี่ยซ้อมกันน่าจะยังไม่ถึง 2-3 เดือนด้วยซ้ำแต่ทำได้ขนาดนี้โอ้โหเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจริงๆครับที่สำคัญเลยครับฝรั่งเป็นปลื้มเพื่อนร่วมทีมเป็นปลื้มเพราะว่าเห็นการเซตแบบนี้แล้วโอ้โหเข้าอกเข้าใจกันเหลือเกินซึ่งผมเองก็มีคลิปไฮไลท์มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบพอหอมปากหอมคอด้วยนะครับโดยเรามาเริ่มดูกันเลยครับนี่เป็นจังหวะเสิร์ฟของบราวน์นะครับตัวทำแต้มของออร์แลนโดวาเครีเช่นเดียวกันคือเกมนี้เนี่ยการนำแต้มของออร์แลนโดกระจัดกระจายนะครับกระจายแต้มกันไปก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีใครโดดเด่นอะไรมากมายครับและจังหวะนี้เสิร์ฟมา และดูยกมาลีดายองยกมาก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับลีดายองเองก็ได้รับโอกาสลงสนามในเกมนี้โดนฟาดไปครับซานเดโกโมโจคือในลีกของสหรัฐ ไม่ได้มีคำว่าง่ายนะครับซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยจะตีหนักตีแรงครับลูกหนักเนี่ยต้องให้เขาเลยครับเพราะว่าสรีระร่างกายคือส่วนสูงเยอะแล้วดีดายองยกมาบอลไหลไม่ได้ดูพรพันธ์ครับพรพันธ์ยกขึ้นมาฟาดจังหวะนี้ พุ่งรับได้เอาละครับดูครับตัวรุกของซานเดโก้พรพันธ์นั่งเซตและยกขึ้นมาฟาดอีกแล้วครับโอ้โหยังเหนียว แล้วฟาดขึ้นมาครับเอาละพรพันธ์ยกขึ้นมาฟาดจบไหมครับ ยังไม่จบอีกโอ้โห แลลี่กันนานครับจังหวะนี้พรพันธ์ยกอีกครั้งไหลหลังเรียบร้อยครับโอ้โหได้สักที แม่จังหวะก็เข้าใจกันนี่เหลือเกินครับจังหวะนี้คือมันลื่นหมดทุกจังหวะไม่มีติดขัดเลยครับ การเล่นของพรพันธ์กับเพื่อนร่วมทีม เนี่ยก็อุตส่าห์เหนียวแล้วนะครับซานเดโกโมโจและดูพรพันธ์วิ่งมาแล้วถูกอกถูกใจเลยครับฟาดจังหวะนี้ สุดๆครับอ่ะมาดูกันอีกครับจังหวะนี้ จับตาให้ดีๆครับเป็นออร์ลาโดเสิร์ฟแล้วฟาดมาจังหวะนี้อุ้ยหนักเหมือนกันครับ ลีดายองก็ยืนตัวจริงนะครับเกมนี้ก็เหมือนสงครามตัวแทนอีกแล้วก็คือเกาหลีใต้เจอกับไทยอ่ะดูยิงยกมาไหลหลังโอ้ยสวยเลยครับจังหวะนี้ หลอกบล็อกสนิทใจครับ ก็เป็นบราวน์นะครับทำแต้มได้เยอะแล้วมาดูกันต่อครับจังหวะนี้ซาเนโก้ปัดลงมาพรพันธ์ไหลหลังอีกแล้วอุ้ยแต่ตบเหมือนมันโอ้ผิดเหลี่ยมแต่ว่ายังได้ครับโอ้โห ดูกันอีกครั้งครับจังหวะเมื่อกี้มีภาพช้าไหม ตบยังไงครับเรา โอ้โหตบหลอกหรือว่ามันผิดเหลี่ยมครับไม่มีภาพช้าให้ดูครับแม่น่าเสียดายครับจังหวะนี้อ่ะดูกันต่อครับยกขึ้นมาอุ้ยจังหวะนี้ยังรับได้แล้วพรพันธ์ยกมาค้างไกลหยดหยอดไม่ได้อีกครับลีดายองยกคืน3เมตรกลางไม่ตีพรพันธ์ยังรับได้แล้วยืนนิ่งเอาละหัวเสาฟาดไม่ได้อีกครับพุ่งรับลีดายองยกมาฟาดคืนไม่หนักครับเอาละพรพันธ์ยกมาขอหนักหนักหนักยังเหนียวครับ โอ้โหคือว่ามันจริงๆครับแรลลี่กันนานแต่ละแต้มยกขึ้นมา3เมตรกลางโอ้โหลีดายองพุ่งรับได้อีก เอาละครับพรพันธ์ว่าไงพรพันธ์ยกไหลหลังมาจบไหม ยังไม่จบครับลีดายองยังพุ่งอีก โอ้โหลีดายองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแล้วพรพันธ์ยกโอ้โหจังหวะ2เรียบร้อยเลยครับดูครับเพื่อนร่วมทีมขอกอดหน่อยเถอะดีใจเป็นว่าเล่นครับเพราะว่าแต้มนี้มันแรลลี่กันนานครับได้ดู ฝรั่งครับปรบมือกึกก้องทั้งสนาม โอ้โห เพื่อนร่วมทีมเหนื่อยแทบตายครับพรพันธ์เล่นแบบนี้เอาใจไปเลยครับนี่แหละครับโอ้โห แล้ว เหมือนมันยังห่างเหมือนยังมีเวลาให้เล่นแต่ยังทำได้นะครับ อ่ะดูกันต่อครับครอมบีเสิร์ฟมา ลีดายองต้องพุ่งรับบอลแรกไม่ดีครับซานเดโก้เอ้ารับได้แล้วฟาดจังหวะนี้ยังรองพรพันธ์รับแล้วฟาดคืนไม่ได้อีก เอาละครับเซตมาตีอีกจังหวะยังไม่ได้ ยกขึ้นมาฟาดยังไม่ได้อีกครับเอาละพรพันธ์ยกมาฟาด ยังแรลลี่กันนานเกือบทุกแต้มเลยนะครับฟาดมาจังหวะนี้พรพันธ์ว่าไงยกขึ้นมาเสาไกลฟาดคืนยังไม่ได้ครับลีดายองต้องวิ่งล้มกิ้งล้มหงายกันอุตลุดแล้วจังหวะนี้สู้กันหน้าเน็ตแล้วเรียบร้อยไหมยังไม่ได้เอาอีกครั้งหนึ่งยังไม่ได้อีกครับ โอ้โหจังหวะนี้ นี่แหละครับคือความผิดพลาดครับลีดายอง โอ้โหแรลลี่กันตั้งนานครับแต่สุดท้ายความเข้าใจนี่นะครับมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเห็นความต่างชัดเจนครับพรพันธ์เองก็ถือว่าเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างดีแล้วเรื่องภาษาเนี่ยพรพันธ์ก็ลื่นปลื้ดอยู่แล้วครับกับภาษาอังกฤษ นี่ครับ ต้องคุยกับเพื่อนหน่อยครับบราว คนนี้ก็เป็นตัวหลักในการโจมตีเช่นเดียวกัน เสิร์ฟอีกครั้งครับอเบอร์ครอมบีแล้วดูอีดายองยกขึ้นมาติดบล็อกพรพันธ์อีกแล้วครับ โอ้โหแต่จังหวะนี้น่าจะเป็นแต้มของซานดิโก้นะครับ แต่ว่าขึ้นบล็อกได้เนี่ยก็เอาใจไปเลยครับ บล็อกผู้เล่นระดับพระกาฬของซานดิโก้ได้เนี่ยตัวรุกของเขานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อยาวๆจังหวะนี้จะเป็นจังหวะเสิร์ฟของซานดิโก้โมโจครับ เคาะบอล2ทีแล้ววิ่งมาเสิร์ฟเอารับพรพันธ์ under ต้องอุ้ย ไม่ได้ครับจังหวะนี้เอาละครับอีดายองยกขึ้นมาสูงสูงโอ้โห นี่นะครับสไตล์ฝรั่งครับต้องเซตสูงแบบนี้แล้วเขาจะวิ่งตีเอง ต้องถามนุสราเลยครับนุสราเนี่ยก็ถือว่า เป็นตัวที่ ฝรั่งให้การยอมรับมากกับการเซตนะครับ เล่นในลีกของอเมริกาปีที่แล้วเนี่ยโชว์ฟอร์มโดดเด่นเหลือเกิน ต้องขอเวลานอกครับซานดิโกโมโจ พรพันธ์เองก็ยังติวกับเพื่อนร่วมทีมอยู่นะครับ ติวกับอเน เนี่ยครับอันนี้เป็นโค้ชของโมโจนะครับแต่ว่า ผู้ตัดสินบังอยู่ก็มีการคุยกันนะครับว่าจะเล่นแบบไหนถึงจะ ใช้เกมรุกมีประสิทธิภาพมากที่สุดอันนี้ผมเดานะแต่ก็น่าจะคุยกันประมาณนี้นะครับปรับความเข้าใจปรับการเล่นร่วมกันให้ดียิ่งขึ้นอีก แล้วมาดูกันต่อเลยครับแต้มนี้พรพันธ์เล่นยังไงไหลหลังโยดโอ้โหยังกินไม่ได้อีกครับ แม่เกมนี้เซนถึงกันทั้งคู่ครับแล้วอีกหนึ่งจังหวะรับได้ไหมก็ยังรับได้อีดายองยกสูงสูงโอ้ยติดบล็อกเอาละครับพุ่งรับพรพันธ์วิ่งมาเซตหัวเสาฟาดโอ้ยยังไม่ได้อีก แม่ภาคจนเหนื่อยก็ยังไม่ได้แต้มแล้วจบเลยครับ สงสัยได้ยินที่ผมพูดครับฟาดจังหวะนี้ออกไปไกลเลยครับและก็เป็นฝั่งของออร์แลนโดวาคิรีครับที่คว้าชนะไป 3-0 เซตในเกมนี้เอาชนะซานดิเอโกโมโจได้แบบขาดลอยนะครับและก็เป็นพรพันธ์เองที่ยังครองสถิติท็อป 1 ของลีกอเมริกาอย่างโปรวอลเลย์บอลก็เรียกว่าได้รับเสียงชื่นชมเสียงปรบมือจากแฟนอเมริกาอย่างล้นหลามนะครับสำหรับคนไทยเราก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมสำหรับพรพันธ์เองครับได้เดบิวต์ลีกอเมริกาครั้งแรกแต่โชว์ฟอร์มได้ดีขนาดนี้เชื่อว่าอาจจะได้ใจแฟนชาวอเมริกาแฟนออร์แลนโดวาคิรีไปแล้วก็ได้โดยโปรแกรมต่อไปครับทางฝั่งของออร์แลนโดวาคิรีเนี่ยจะต้องพบกับอินดี้อิกไนท์นะครับในวันที่ 11 มกราคมเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาของสหรัฐอเมริกาเองยังไงแฟนๆก็รอชมรอติดตามกันได้นะครับโดยจะถ่ายทอดสดทางช่องทาง YouTube การถ่ายทอดสดเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับโดยจะมี Fox Sport 1 Fox Sport 2ซึ่งก็รอชมรอติดตามกันวันที่ 11 นี้ครับวันเสาร์และผมเองก็จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบเต็มอิ่มจุใจเหมือนเดิมยังไงรอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย